การกลับชาติมาเกิดใหม่ และการแชร์จิตวิญญาณร่วมกัน ฉันอยากจะพูดถึงเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งให้พวกคุณฟัง แล้วจากนั้นฉันก็จะยกตัวอย่างให้พวกคุณได้ฟังด้วย ฉันเคยบอกพวกคุณไปแล้วว่า มันมีระบบการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ระบบหนึ่ง ที่เคารพและให้เกียรติต่อสมาชิกในครอบครัวของพวกคุณเองเป็นหลัก มันเป็นระบบที่การกลับชาติมาเกิดใหม่ จะเกิดขึ้นภายในตระกูลของตัวเอง แต่จะข้ามรุ่นไปอย่างน้อยหนึ่งรุ่นเสมอ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะข้ามไปสองรุ่นมากกว่า แต่ก็บ่อยครั้งที่จะข้ามไปแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งด้วยวิธีการนี้ก็จะทำให้จิตวิญญาณใหม่ๆ สามารถเข้ามาเรียนรู้ในโลกใบนี้ได้ และก็จะทำให้จิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลาย สามารถกลายมาเป็นลูกๆ และกลายมาเป็นพ่อแม่ของจิตวิญญาณใหม่ๆเหล่านั้นได้ด้วย มันเป็นระบบที่ผสมผสานกันระหว่างจิตวิญญาณรุ่นเก่ากับจิตวิญญาณรุ่นใหม่ ซึ่งก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ตัวอย่างเช่น จิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลายเอ๋ย ลูกๆของพวกคุณอาจจะไม่ใช่จิตวิญญาณเก่าแก่เหมือนกับพวกคุณก็ได้ แต่ว่าหลานๆของพวกคุณน่ะใช่ หรืออาจจะใช่ในภายหลัง ในวงเล็บปลนะคะ ตรงนี้หมายถึงกรณีเมื่อเด็กโตขึ้นจนมีอายุประมาณ 7-13 ปีแล้ว ก็อาจจะเกิดการ walk in เข้ามาของจิตวิญญาณเก่าแก่บางดวง ที่ได้ทำพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งการ walk in เข้ามาก็คือ การที่จิตวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้ว เข้ามาอยู่ในร่างเดียวกันกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วจิตวิญญาณทั้งสองก็ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และข้อมูลที่เก็บอยู่ในบันทึกแห่งฟ้าของทั้งสอง ก็จะผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน จากผู้แปลค่ะ ซึ่งการข้ามไปหนึ่งรุ่น หรือข้ามไปสองรุ่นแบบนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดา ถ้าพวกคุณจะมองเห็นพ่อแม่ของตัวเอง อยู่ในสายตาของเด็กๆเหล่านี้ พวกคุณบางคนรู้แล้วว่าฉันหมายถึงอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วพวกคุณก็จะบอกว่ารู้จักลูกๆของตัวเองดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าพอพวกคุณมีหลานแล้ว พวกคุณก็จะมองเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของพวกเขา ซึ่งพวกคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ปกติธรรมดาอยู่ในนั้น อันที่จริงแล้ว ฉันก็อยากจะอธิบายเรื่องนี้ให้มันกระจ่างแจ้งไปเลยเหมือนกันละนะ แต่ว่าฉันก็ทำไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด และการกลับชาติมาเกิดใหม่แบบข้ามรุ่นแบบนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ยอมรับและเข้าใจกันได้ดีอยู่แล้วสำหรับพวกคุณ ตราบใดที่ปู่ย่าตายายของพวกคุณได้ตายไปแล้ว แต่ว่าถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ นั่นล่ะคือปัญหาล่ะ เพราะว่าพวกคุณจะสงสัยว่าปู่ย่าตายายที่ยังมีชีวิตอยู่ของตัวเอง จะสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นหลานของตัวเองได้อย่างไร ถ้าพวกเขายังไม่ตาย พวกคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เวลาที่พวกคุณมองเข้าไปในดวงตาของเด็กๆเหล่านั้นแล้ว และถ้าพวกคุณรู้ดีว่าพวกเขาเป็นใครแล้ว พวกคุณจะคิดว่าใช่พวกเขาจริงหรือเปล่านะ หรือว่าไม่ใช่กันแน่ ซึ่งคำตอบก็คือ ใช่พวกเขาจริงๆนั่นแหละ เพราะว่านั่นคือการแชร์จิตวิญญาณร่วมกัน ซึ่งเรื่องนี้มันจะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย ถ้าพ่อแม่ของพวกคุณได้ตายไปแล้ว แต่ที่มันสลับซับซ้อนและเข้าใจยากอยู่ในตอนนี้ ก็เพราะว่าพวกเขามีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง พวกคุณเข้าใจไหมว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากการคิดแบบเป็นเส้นตรงของมนุษย์โลกเท่านั้นเอง แต่มันไม่มีปัญหาสำหรับพระเจ้าเลย พวกคุณเคยได้ยินมาก่อนไหมว่า ในวิชาควอนตัมฟิสิกส์นั้น แสงสามารถอยู่ในสองสถานที่ได้ในเวลาเดียวกัน ขอต้อนรับสู่ความเป็นจริงใหม่ มันจะไม่มีความสลับซับซ้อนอะไรเลย ถ้าพวกคุณนำเอามันออกมาจากกล่องสามมิติของตัวเอง ยังมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกนะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะพูดถึงเรื่องมรดกตกทอดสองอย่าง ที่มีความแตกต่างกันระหว่างบันทึกแห่งฟ้ากับสารเคมีให้พวกคุณฟัง ซึ่งคราวนี้แหละ พวกเราจะประสานมันเข้าด้วยกันจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ฉันก็ได้แหย่แท่งไม้เข้าไปแล้ว ในสิ่งที่พวกคุณเคยถูกบอกถูกสอนมาว่าพวกคุณเป็นใคร ไปเรียบร้อยแล้ว และก็ได้เริ่มคนพวกมันเข้าด้วยกันไปบ้างแล้ว มันจะเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าพวกคุณยิ่งรู้จักกันมากขึ้นเท่าไหร่แล้ว พวกคุณก็จะยิ่งสามารถมองเห็นพระเจ้าองค์เดียวกัน ที่อยู่ภายในกันและกัน ได้มากขึ้นเท่านั้นด้วย ความเชื่อมประสานกัน คือสิ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกคุณทำไม่ได้เลย ตลอดระยะเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมานี้ แต่ที่รักทั้งหลาย ถ้าพวกคุณยังเจริญรอยตาม ผู้ที่อยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ที่สามารถทำได้ก่อนพวกคุณแล้วไปเรื่อยๆ มันก็จะต้องมีสักวันหนึ่งล่ะ ที่พวกคุณก็จะสามารถทำได้บ้างเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว พวกคุณก็จะยอมรับในความเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน ที่สถิตอยู่ในตัวของทุกผู้ทุกนาม แล้วจากนั้นพวกคุณก็จะยอมรับในความต่างของกันและกัน ด้านบุคลิกภาพได้เป็นอันดับต่อไป ซึ่งนี่แหละคือความลับของการสร้างสันติภาพขึ้นบนโลกใบนี้ล่ะ การมองดูมนุษย์โลกคนอื่นๆ แล้วตระหนักรู้ว่าพวกเขาก็มีความปรารถนาเช่นเดียวกันกับพวกคุณ นั่นคือความเมตตากรุณารูปแบบหนึ่ง ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความมีน้ำใจไมตรี และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในท้ายที่สุดล่ะ แทนที่จะเป็นการข่มเหงรุกราน และการครอบงำกดขี่ซึ่งกันและกัน เพราะว่าพวกคุณจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าพวกคุณมีอะไรอะไรที่เหมือนเหมือนกันอยู่ ไม่ใช่มองเห็นแต่ความแตกต่างกันเท่านั้น แล้วเมื่อนั้นชาวโลกคนอื่นๆก็จะสังเกตการดูพวกคุณ แล้วก็จะเห็นความงดงาม และความเป็นผู้ใหญ่ของพวกคุณ ในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ซึ่งด้วยวิธีการให้พวกเขาเห็น ความเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองแบบนี้ คือสิ่งเดียวที่พวกคุณจำเป็นจะต้องทำเพื่อสอนผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้านี้ล่ะ